สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์ นินสกุลครับ ครูอาสาสมัครตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ รหัสวิชาอช21002 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ เคยได้ยินคำคำนี้ไหมครับ คุณภาพ คุณภาพคืออะไร คุณภาพเป็นสิ่งที่เราต้องการที่เราอยากจะได้ในตัวสินค้าหรือว่าตัวบริการต่างๆ คุณภาพคือสิ่งที่เราอยากจะได้ คุณภาพคือสิ่งที่เรา อยากจะ ได้รับนะครับ เรามาดูความหมายของคำว่าคุณภาพกันก่อน คุณภาพหมายถึงการดำเนินงานให้เป็นไปตามมาตรฐานหรือข้อกำหนดที่ต้องการโดยสร้างความพอใจให้กับลูกค้า และมีต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำที่สุด นะครับ นั่นคือคำว่าคุณภาพ คุณภาพของผลิตภัณฑ์สามารถที่จะพิจารณาคุณสมบัติสำคัญอยู่ทั้งหมด 8 ด้านคือ 1. สินค้ามีสมรรถนะ 2. สินค้ามีลักษณะเฉพาะ 3. มีความเชื่อถือได้ 4. ความสอดคล้องตามที่กำหนด 5. สินค้ามีความทนทาน 6. สินค้ามีความสามารถในการให้บริการ 7. สินค้ามีความสวยงาม 8. การรับรู้ถึงคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆ นั้นเมื่อกี้เราพูดถึงคุณภาพของสินค้าแล้วเรามาดูคุณภาพของบริการกันบ้าง คุณภาพของบริการที่เราอยากจะได้ก็คือเราอยากได้ 1 ก็คือความเชื่อถือได้ 2 สามารถตอบสนองต่อความต้องการ 3 สินค้าบริการมีความสามารถเข้าถึงได้ มีความสุภาพ สามารถที่จะติดต่อสื่อสาร มีความน่าเชื่อถือ มีความปลอดภัย และมีความเข้าใจลูกค้า และเราสามารถที่จะรู้สึกได้ ในตัวบริการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปธนาคาร แรกเริ่มเข้าไปที่เคาน์เตอร์รับฝาก คุณอยากจะได้อะไร คุณอยากจะได้ความรวดเร็ว ความถูกต้อง ความสุภาพ ความสะอาดสะอ้าน และอัธยาศัยของพนักงานที่มีให้กับเรา ถ้าเราจะไปขายสินเชื่อ ก็ต้องดูมาดูถึงการเรียกหลักประกัน การตรวจสอบเครดิต การทำนิติกรรมสัญญา เงื่อนไขการกู้ อัตราดอกเบี้ย ตัวนี้คืออยากให้เขาบริการให้กับเรานะครับ ถ้าไปห้างสรรพสินค้า เราอยากจะได้จากห้างสรรพสินค้า เราไปซื้อสินค้านะครับไปซื้อสินค้าเราก็อยากได้ความสะอาดความประณีตเรียบร้อยการจัดวางที่ สะอาดสะอ้าน ความใหม่ของสินค้าความสุภาพความรอบรู้ในสินค้าของผู้ขาย ถ้าไปแผนกฟาสต์ฟู้ดล่ะแผนกฟาสต์ฟู้ดก็แผนกที่มีความสะอาดของสถานที่ มีการจัดร้านอาหารอุปกรณ์เครื่องใช้มีสถานที่นั่ง มีการอำนวยความสะอาดมีการบริการน้ำดื่มราคาอาหารที่เหมาะสมและบรรยากาศภายในบริเวณที่เรารับประทานอาหารนะครับตรงนี้คือตัวที่เราอยากจะได้จากบริการของห้างสรรพสินค้า ถ้าเราไปภัตตาคารหรือร้านอาหาร เราอยากได้อะไรบ้าง บริเวณที่นั่งเล่นนั่งทานอาหารมีความสะอาด มีความสะดวกสบายมีการดูแลเอาใจใส่และจากบริการ จากแคชเชียร์ล่ะรวดเร็วแม่นยำสุภาพและสามารถทำความต้องการเราได้เช่นถ้าต้องการใบเสร็จเขาก็ออกใบเสร็จให้เราได้ ห้องครัว มีความสะอาดจัดสถานที่มีการระบายอากาศภาชนะที่ถูกสุขอนามัยการจัดเก็บอาหารการล้างภาชนะใส่อาหาร ตรงนี้เราอยากได้จากภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารที่เราเข้าไปดื่มกินนะครับ หลักการสำคัญของการจัดการคุณภาพมีอยู่ด้วยกัน3ข้อดังต่อไปนี้ข้อที่1เริ่มต้นเลยทุกอย่างทุกเรื่องเลยเริ่มต้นจากการวางแผน เริ่มต้นจากการวางแผนคุณภาพเชิงกลยุทธ์ ผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการกำหนดวิสัยทัศน์ กลยุทธ์และการวางแผนคุณภาพ ให้ความสำคัญในการสร้างคุณภาพที่เป็นรูปธรรมเข้าถึงทุกส่วนขององค์การ 2. ปรับปรุงคุณภาพ ผู้บริหารหรือเจ้าของ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาและคุณภาพขององค์กร ผู้พัฒนา คุณภาพต้องศึกษาวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ตามหลักการตามหลักและเหตุของทางวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผล ทำอย่างนี้จะส่งผลอย่างนี้ในเรื่องมีเหตุมีผลในตัวของมันเองนะครับ และก็พยายามหาวิธีที่เรียบง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุด ทำได้ง่ายที่สุดแต่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเอามาใช้ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาผลงานเพื่อปรับปรุงคุณภาพ ของงานของเราต่อไป การดำเนินผ่านตรงนี้เราสามารถที่จะดำเนินผ่านได้หลายวิธีทางนะครับอย่างแรกก็คือผ่านในเรื่องของสายงานบริหาร งานบริหารเราก็มีการสั่งเป็นทอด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  มีผู้รับผิดชอบแต่ละด้าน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 ไปนะครับนี่ก็คือการดำเนินงานผ่านการบริหาร หรือเราจะนำผ่าน การฝึกอบรม การให้ความรู้การให้ทักษะการให้ skill แก่พนักงานแก่บุคลากร ในที่ทำงาน การเพิ่มพูนความรู้ เป็นการบ่มเพาะปัญญา เพื่อที่จะให้พนักงานของเรามีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น เมื่อเขาทำงานได้ดีทำงานเสร็จแล้วเราก็จะมีการเสริมแรงอย่างต่อเนื่อง อย่างนี้ เยี่ยม คำพูดหวานๆคำพูดให้กำลังใจเป็นการเสริมแรงได้ดีเยี่ยมอย่างแรกเลยที่เราผู้บริหารสามารถทำได้ หรือ คุณจะมอบรางวัลให้กับเขานะครับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับ เมื่อเขาทำงานสำเร็จ อย่างเช่นทำงานสำเร็จไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็งานที่นั้นมีความสำคัญเราก็ให้ของขวัญไปกับเขานะครับหรือสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุด เราก็ให้กับเขาก็คือการ เพิ่มเงินเดือน การ ยกระดับให้เขามีตำแหน่งที่สูงขึ้นในองค์กรของเรานะครับ การที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อให้ทำให้ทุกคนมีจิตสำนึก มีความมุ่งมั่นมีความต้องการ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของสินค้าในทุกระดับนะครับ เพื่อที่จะให้สินค้าของเราองค์กรของเรา สามารถบรรลุความเป็นเลิศและมีความเป็นเลิศมีสินค้าที่มีคุณภาพและการดำเนินงานที่มีคุณภาพนะครับ ข้อที่3ก็คือการควบคุมคุณภาพการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ผลิตขึ้นมีคุณสมบัติสอดคล้องกับตัวที่กำหนดไว้ และจะมีการดำเนินการโดยกำหนดมาตรฐานเกณฑ์และวิธีการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เราได้เรียนรู้ถึงการ ได้เรียนรู้ถึง การ อะไร คุณภาพของสินค้า ให้มีความคงที่คุณภาพของบริการให้เป็นที่ถูกใจของลูกค้า เมื่อสินค้าและบริการของเราเป็นที่ถูกใจ ของตลาดเป็นที่ถูกใจของคนที่เข้ามาใช้สินค้าเข้ามาใช้บริการของเราเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ในธุรกิจ เราสามารถที่อยู่แข่งขันกับคู่แข่งคู่ต่อสู้ได้ เราพบกันในวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพเป็นครั้งที่5แล้วนะครับ ใบงานนักศึกษาทำเสร็จหรือยังนะครับ ทำมาส่งเรื่อยๆนะครับ สิ้นเดือนเราของครูปีเตอร์ก็จะนัดส่งกันครั้งหนึ่ง แล้วพบกันในครั้งต่อไปครั้งที่6สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ